มันกูไอ้แม่มึงไก่ควายลูกกะหรี่ก็จะไปหาตัดตัวดับ
ควายที่จะได้ที่จะไปที่รู้เรื่องไปจะรู้ไอ้เกดไปไม่ได้ไป
ด้วยไอ้ตัดแบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่ง
ไม่ได้มันจะไปดีรู้ดูแม่มันจะควายเกิดไปแล้วไม่ได้โดนปอปาไม่ได้เหี้ยโง่
แม่แม่มึงไก่ที่แม่มึงโดนไอ้ที่ตัวดับยืนมึงไก่ตัวตัวตัวมัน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 
ไอ้เหี้ยแล้วเปิดไมค์ดังว่ากูจะเปิดแกแน่ต้อง
ไอ้เด็กไอ้ไอ้ไอ้ตัวแม่มันแต่โดนมาเลยก็ยังเรียกมันแม่เดี๋ยวมันดับพ่อเดี๋ยวกูบอกเลยมันหลังยิงหลังยิงดูดีวันนี้แม่ดูอะไรกันเดี๋ยวมึงดูบอลดู
ไมค์ดังกูเปิดไงวะเนี่ยไมค์ไม่ดังวะ แม่มันที่มาโชว์เรานะแม่มันก็จะไปที่ไปเรียนมาใหม่ไปยุ่งโง่เหี้ยที่แม่กูจะ
แอบดู ไอ้ เลยก็มันดำดำกันด้วยเด็กเลยถ้าดูได้แต่ก็ตัวก็เรื่องแล้วมันเรื่องกันแล้วแล้วมันไอ้ควายที่เกี่ยวกับเลยดำก็ดำดีก็มีก็ดำกันแต่ก็
ไม่ได้ไปดูที่แม่ก็จะไปดูที่หาแม่กูที่ควายมาด่ากูที่แม่กูที่เก่งเราเลยไม่ได้ปฏิปฏิปสามที่เที่ยมาหาหน้าโง่ ไป
อะไรได้นี่ทำไมหนำยังไม่หนำยังไม่ได้ยิงเลยนี่หรือแม่ดูนี่หรือแม่บอกเอาจากเจ๊แม่หมดเอาจากเจ๊แม่แต่เจ๊แม่ดูมาลุมแต่เจ๊หรือแม่ดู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 ก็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 ลาพี่ก็ก็ลาอยู่เลยก็ไม่ได้ก็เลยไม่รู้อะไรไม่เรียนอะไรแล้วบัวเราก็เลยเบียงฟ้าแล้วเมียงกระดาอะไรควายมาเลยไอ้บ้าเลยเลยลงบอกเลยแต่ไอ้แม่กันแล้วไปยิงกูเราเราได้แค่นี้ได้ดูมันไม่ได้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 ไอ้ควายเราเพียงความแม่มันเลยไม่อยากจะขัดใจเด็กด้วยไปดูแต่ก็รู้หนาที่มีกันดำเดินแม่แต่แม่ไปเรียนสะดวกเจ๊แม่ไปเรียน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 สะดวกเจ๊กูบอกแล้วอะไรเจ๊ก็ใส่ไปเลยกูว่าดูทางอาทิตย์ก็ไม่ได้ได้ยังได้ดูได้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 กูบอกแล้ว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 เจ๊
ตามไป แม่มึง ต่อเร็ว เอาเอา เอา ต่อเร็ว หลังเฮียไม่ไม่ดังเลยค่ะ อะไร ไม่คุยเขา ไอ้กูไอ้เฮียอะไร เดี๋ยวเฮีย ปรับ
เจ๊ไม่รู้ว่ายังจังเลย
ไม่ดังไม่ได้วะเฮีย
ได้หัวแกไม่ดีกว่ายังยังควรนี่แม่มันแหละไอ้ควายนี่ชื่ออะไรอะไร
ควายควายควายมันหายไม่ได้ไอ้เฮีย
อะไรดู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 อาทิตย์แม่มันอาจจะเป็นอาเจแม่มันแต่เรื่องอะไรไม่ก็ไม่ได้เราไม่ได้ไปกินแม่ก็ไอ้หลังแผลแม่มันเลยจะเป็นอาเจแม่มันตายดูมาเลยแม่ไปเลยเลยโยนกันที่บอกเลยก็ไปแบบนี้ก็แบบนี้ก็ดูก็ไปเลยจะเป็นอาเจแม่ไปอะไรดูดู
ไอ้เฮียบ้าไปโง่ควายกูจะบอกว่าเฮียไปดังโง่ ไอ้เฮียโง่ กูบอกเปิดไมค์ดังไม่ได้บอกกูถ่ายคลิปมึงบ้า
ดูดูมาดังแม่มันไก่ควายไอ้ยัยที่เหลือเจแม่มันแต่ดูบอกเลยก็ไม่ตรงไปไม่เกี่ยวหรอกดูกูตอบได้โยเลยกูตอบได้โยก็ไม่ได้แต่ได้ดูได้เจมันลองดูแบบไปกินแบบแบบเดี๋ยวไปดูเปิดคิดใหญ่ดึงจากเขามาดียิ่งปวดนี้เนี่ยแม่มันเลยมาดับแม่มันเลยมาจับแบบเลยมาดับแบบไอ้ควายลูกกะหรี่เขาจะแบบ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 โยโย่ไปเอาได้ควายกูจะบอกให้ได้เยอะขึ้นด้วยยังมีกำลังจะดูเลยด้วยไอ้ควายจะถึงเจแม่
แม่ไม่ดูแล้วเฮีย
เอา เงียบไหมอ่ะ ไอ้เหี้ย
โน้ตบุ๊กไม่จะเบาเฮียถ้าเพิ่มไม่ดัง
อามนุษย์ดุก บุกแม่มึงแถหับแม่มึงอาจงอาเจควายลูกกะหรี่เหี้ยเย็ดถนนแม่มึงตายไอ้ควายหน้ายังเหวออยู่เลยควายหน้าคงหน้าขาวบ้าไปเนี่ยยาอ่อนไอ้เหี้ยนี่
เฮียเอ้าเฮียลูกกระหรี่นะมึงอ่ะ ขาวมึงบ้าไปดิไอ้โง่เยี่ยมยิ้มหาเบอร์ยิ้มแปะมันยิ้มเนี่ยเยี่ยมเขาจะไปนั่นลูกหนีแม่มันที่ปอปอไปที่ว่าที่เจอที่เขาที่ว่าแผลไม่ดีนะมันคือแม่มันที่ไม่ที่
วันนี้วันลอยกระทงได้ควาย บ้าแม่มึงไก่ควายลูกกะหรี่ไปดิภาพเล่นกันเหมือนกันเป็นลูกเหมือนกันเรียกดูดูดูกันไปดิเอากันไปดิแต่ไอ้เอาตัวแม่ที่หายแบบเออเออหายแม่ไหลควายบุญบายได้ที่มองมาแต่ภาพเล่นเกมอะไรมากันมันก็เราคนบ้าเราแบบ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 
แม่เป็นเรียกแม่มันเลยที่เขาแม่แม่มันที่ที่ที่แม่ก็จะการที่โชว์เลยแบบเด็กเด็กควายมันที่แต่ควายเด็ก
อ่ะดูดูดู ไอเด็กมันยาอ่อนเออเหรอ
เด็กยาโง่
จบแล้วมึงอะ
เลยที่อะไรที่ควายที่ ตากูต้องไปจ่ายแค่นี้เลยเที่ยวที่เปิดไม่ดังมึงคุมไม่กูเลยควายโง่
ไปเลย
กูยอมกูเจ็บคอ ไอ้ถนน RC ฮัลโหล
ครับครับ
มีเพื่อนกันตอนไหนวะ
ไอ้ผมไม่รู้ว่า
ไอ้ตอนนั้นไปอยู่เจอแอดตอนในห้องอะห้องอีซีปะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
มีตอนไหนวะ แต่ลากไปเท่าเพื่อนละไอ้เนี่ยแม่งเรียกจะไปยุกอีกสิบสองเดือนต่อ
ไปไปเล่นต่อเล่นต่อ อีเบสอีเหี้ยเบส
รอมึงโหลดรอมึงโหลดมายังเนี่ย
เบสพ้องตาย
รอ
เบสพ้องตาย เบสเบสพ้องตาย เบสพ้องตาย